สรุปผลการดำเนินงานการตรวจราชการของกระทรวงวัฒนธรรม รอบที่สอง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร การขับเคลื่อนงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในพื้นที่ สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในการสืบสาน รักษา ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ด้วยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ภายใต้วิสัยทัศน์ วัฒนธรรมสร้างคนดี สังคมดี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ด้วยทุนทางวัฒนธรรม สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยการบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ ภายใต้แนวคิด คนสำราญงานสำเร็จของสิบเอกหญิงกรวรรณสุมมาศ วัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็น หนึ่งฝ่าย สี่กลุ่ม ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานทั่วไป กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม กลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน กลุ่มกิจการพิเศษ มีอัตรากำลังดังนี้ ข้าราชการจำนวน สามสิบเอ็ด คน พนักงานราชการจำนวน สี่ คน และจ้างเหมาบริการจำนวน สิบเก้า คน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณในการขับเคลื่อนงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม จำนวน เจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็น เก้าสิบสามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ สอง กรมการศาสนาจำนวน สองล้านเก้าแสนห้าร้อย บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็น เก้าสิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า งบพัฒนาจังหวัด จำนวน แปดแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็น เก้าสิบหกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หก งบองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร จำนวน สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมงบประมาณที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้นจำนวน สิบสามล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันแปดสิบเก้า บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน สิบสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าสิบสี่ บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ได้นำนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นโยบายปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สู่การปฏิบัติในพื้นที่ ภายใต้ยุทธศาสตร์จังหวัดและกลุ่มจังหวัด สนองยุทธศาสตร์กระทรวงวัฒนธรรม ดังนี้ ด้านการสืบสานงานวัฒนธรรมของชาติ งานเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ โดยการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีถวายพระพรชัยมงคล ดังนี้ หนึ่ง โครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง โครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม โครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ โครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานด้านศาสนา หนึ่ง จัดกิจกรรมตามรอยธรรมพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล โดยมีพิธีทำบุญตักบาตร เจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา และแสดงพระธรรมเทศนา ณ ชุมชนคุณธรรมทั้ง สิบแปด อำเภอ ในจังหวัดสกลนคร สอง จัดทำวิดีทัศน์จาริกเส้นทางแสวงบุญในมิติทางศาสนา เพื่อเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยว และทรัพยากรเชิงวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรม อาหาร ภาษาถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์ ผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน รวมไปถึงเทศกาล วัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับความเลื่อมใสศรัทธา และความเชื่อในมิติทางศาสนา สาม จัดทำวิดีทัศน์โครงการศาสนิกสัมพันธ์จังหวัด เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนในจังหวัดสกลนคร ได้รับความรู้ความเข้าใจในคุณค่าความหลากหลายทางศาสนา เกิดความสมานฉันท์ ประชาชนทุกศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และผู้นำทางศาสนาทั้งสามศาสนาได้มีโอกาสได้แสดงออกถึงความสัมพันธ์อันดีต่อกัน สี่ กิจกรรมอยู่บ้านสร้างบุญตลอดพรรษาออนไลน์ ในวันธรรมสวนะภายใต้โครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และเข้าพรรษา ห้า โครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันโดยใช้พลังบวร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ หน่วยเผยแผ่ศีลธรรม และลานธรรม ลานวิถีไทย จัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพ ถุงปันน้ำใจในโครงการ ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ร่วมใจ รวมพลังบวรไทย สู้ภัยโควิด สิบเก้า โครงการปันน้ำใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน จิตอาสารวมใจเพื่อคนทั้งมวล จังหวัดสกลนคร โครงการพลังบวรปันน้ำใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดสกลนคร เพื่อมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มเปราะบาง ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หก การขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดสกลนครได้รับการประเมินเป็นจังหวัดคุณธรรมจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบหก แห่ง แบ่งตามระดับได้ดังนี้ ชุมชนคุณธรรมระดับต้นแบบจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แห่ง ชุมชนคุณธรรมระดับคุณธรรมจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า แห่ง ชุมชนคุณธรรมระดับส่งเสริมคุณธรรมจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แห่ง งานด้านศิลปะและวัฒนธรรม หนึ่ง โครงการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น รำมวยโบราณ โดยการถ่ายทอดการเขียนลวดลาย การแต่งกาย ท่ารำเบื้องต้นของรำมวยโบราณ เพื่อส่งเสริมและปลูกจิตสำนึก ให้เด็กและเยาวชนในท้องถิ่น เห็นคุณค่าและร่วมอนุรักษ์ ฟื้นฟู ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าสิบ คน ณ โรงเรียนการกุศลวัดบุรพา สอง โครงการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จังหวัดสกลนคร กิจกรรมประกวดคลิปสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จังหวัดสกลนคร ภายใต้หัวข้อ สกลวิถีใหม่ ปันน้ำใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ระดับจังหวัด รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีม ทู เค Production กิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอภายใต้หัวข้อ ตระหนักรักภาษาไทย โดยทีม ทู เค Production จังหวัดสกลนคร ได้รับรางวัลที่ สอง ระดับประเทศ กิจกรรมประกวดคลิปภายใต้หัวข้อ ยังเป็นไทย วัฒนธรรมวิถีใหม่ของวัยรุ่น โดยนายศิวกร ชานันโท โรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษา ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ กิจกรรมประกวดทำคลิปสัญจรดีวิถีไทย ปีที่ สอง ในหัวข้อ ขับรถชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย โดยทีม ทู เค Production จังหวัดสกลนคร ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร รณรงค์ตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย อนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่ คู่ชาติไทยตลอดไป ด้านการรักษาและหวงแหนมรดกทางวัฒนธรรม หนึ่ง จัดทำองค์ความรู้ส่งเสริมหมู่บ้านท้องถิ่นไทย สืบสานสายเลือดภูมิปัญญาท้องถิ่น ความเชื่อเรื่องหมอเหยา ณ ชุมชนคุณธรรมวัดโพสีจันทร์ อำเภอโคกศรีสุพรรณ สอง จัดทำองค์ความรู้ตำรับพื้นบ้านอาหารไทยโย้ย เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารไทยโย้ย อำเภออากาศอำนวย ให้แก่นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจ สาม จัดทำองค์ความรู้การละเล่นพื้นบ้าน ประกอบเพลงของกลุ่มชาติพันธุ์โซ่ทะวึง เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการศึกษา ค้นคว้า และกระตุ้นให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น ณ บ้านหนองเจริญ อำเภอส่องดาว ด้านการต่อยอดวัฒนธรรม ด้วยการนำคุณค่าของวัฒนธรรม สร้างสรรค์สินค้าและบริการ Creative Culture เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว และบริการทางวัฒนธรรม หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ยนต์วิถีของดีเมืองหนองหาน สกลนคร เพื่อยกระดับและประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ให้มีความพร้อมต่อการรองรับนักท่องเที่ยว ของชุมชนคุณธรรมบ้านท่าแร่ ชุมชนคุณธรรมวัดสุทธานิวาส ชุมชนคุณธรรมบ้านท่าวัดเหนือ และล่องเรือยนต์วิถีของดีเมืองหนองหาน สกลนคร และเพิ่มช่องทางตลาดวัฒนธรรมออนไลน์ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านเพจเที่ยวชุมชน ยนต์วิถีของดีแต่ละชุมชน สอง โครงการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย Cultural Product of Thailand ซี พอต เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนผู้ประกอบการได้เรียนรู้การออกแบบและสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากผลิตภัณฑ์เดิมที่มีอยู่ และเพิ่มทางเลือกของสินค้าในการจำหน่าย เช่น ผ้าย้อมครามธรรมชาติ ซึ่งนำไปสู่การส่งเสริมผลิตภัณฑ์และพัฒนาต่อยอดให้กับสองชุมชนได้แก่ ชุมชนคุณธรรมบ้านดอนกอย ชุมชนคุณธรรมบ้านนางเติง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร สนับสนุนช่องทางการตลาดให้กับชุมชน ผ่านสื่อโซเชียล เฟซบุ๊ก มูลมังสกลนคร ด้านการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยหลักธรรมาภิบาล และการสร้างคุณค่าทางสังคม Value Creation โครงการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมิชอบในวงราชการ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร นำโดยสิบเอกหญิงกรวรรณสุมมาศ มีนโยบายดังนี้ ประกาศเจตจำนงสุจริตของข้าราชการและบุคลากรในองค์กร มาตรการป้องกันการทุจริตขององค์กร ประชาสัมพันธ์รณรงค์การป้องกันการทุจริตในรูปแบบของอินโฟกราฟิก ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย มีนโยบายให้บุคลากรน้อมนำคุณธรรมสี่ประการ พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา มาปรับใช้ในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ สอง โครงการค่ายเยาวชนสมานฉันท์ กิจกรรมประกอบด้วย การรับฟังการบรรยายให้ความรู้เรื่องศาสนาในประเทศไทย ปลูกจิตสำนึกความสมานฉันท์ และกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านเหล่าโพนทอง ขอนขว้าง อำเภอวาริชภูมิ สาม กิจกรรมบูรณาการจัดระเบียบสังคม เฝ้าระวัง ตรวจติดตาม เพื่อลดอบายมุข สร้างสุขให้สังคม จังหวัดสกลนคร โดยร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่เฝ้าระวัง ติดตาม พร้อมแนะนำผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามเงื่อนไข กฎกระทรวง ระเบียบ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในการจัดระเบียบสังคม นอกจากนี้ยังให้คำแนะนำในเรื่องการป้องกันตนเองของผู้ใช้บริการ และเจ้าของกิจการ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน หนึ่ง การปฏิบัติงานตามหมายรับสั่ง เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปด หมายรับสั่ง สอง งานสนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ หน่วยงานในกระทรวงวัฒนธรรม และหน่วยงานราชการ เพื่อสร้างจิตสำนึกส่งเสริมความมั่นคง ในการป้องกันและเชิดชูสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สาม การสร้างวินัยในองค์กร ฝึกปฏิบัติ ทบทวนความรู้ งานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน เพื่อความชำนาญในการปฏิบัติหน้าที่ และให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สง่างาม สมพระเกียรติ สี่ งานด้านการประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อวิทยุ สอง สถานีดังนี้ หนึ่ง สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า รายการสืบสานวัฒนธรรมไทย ทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ สอง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสกลนคร รายการวัฒนธรรมนำความรู้สู่ชุมชน ทุกวันอังคารของสัปดาห์ จัดทำองค์ความรู้เพื่อประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติงานให้กับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน จัดทำคู่มือศาสนพิธีเบื้องต้น จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์และแผ่นพับ โดยมอบให้อำเภอ ทุกอำเภอ